สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนะคะกล่องของเล่นของเรานะคะ นี่ทั้งหมด 3 กล่องเลยค่ะ มีไดโนเสาร์แล้วก็สัตว์ต่างๆเลยค่ะ นี่อันนี้เป็นอิกัวน่านะคะ จระเข้ เดี๋ยวเราปล่อยจระเข้ไปเดินนะคะ นี่แล้วเราก็ยังมีของเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ มาดูพี่วัว อ้าว พี่วัวไม่มีฐานมาดูช้างดีกว่า เดี๋ยวเราปล่อยช้างไปเดินนะคะ นี่ มีพี่สุนัขนะคะในกล่องนั้น โอ้โห เดี๋ยวเราปล่อยพี่สุนัขไปเดินกับพี่ช้างกับพี่จระเข้ โห ยังมีของเล่นอยู่ในกล่องอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ มาดูนะคะพี่คิงคอง ตึงๆ ไปค่ะ พี่คิงคอง โอ้ของเล่นเราเยอะนะคะ มีพี่ควายด้วยค่ะ ช้างแอฟริกันสีส้มนี่ไทรเซอราทอปส์นะคะนี่ โอ้ พี่คิงคองไม่เดินเลย แล้วก็มีนะคะไดโนเสาร์นะคะ นี่ที่เป็นเลโก้นะคะนี่ ก็มีไข่ไดโนเสาร์นะคะนี่ กล่องนี้ก็เป็นไดโนเสาร์แล้วก็มีสัตว์ต่างๆม้าลาย ม้าโพนี่นะคะ ก็อตซิลล่านะคะนี่หางขาดไปแล้ว เรามาดูตัวไหนกันดีอีก ตัวนี้ก็น่ารักนะคะนี่ เสียงร้อง โอเค วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ หากชอบคลิปของเรานะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย บ๊ายบายค่ะ